ครับมาได้พี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้อง ทางผอ.โคราชไปไหนเนาะเงินเขามาด่วน ครับล่อง มื้อนี้โอกาสดีที่ต้องครับ จะได้กินลาบจังหน่อยนะบ่ได้กินโดนหลังบ่ได้ไปล่ำก็เลยบ่ได้กินลาบ จุผม สดๆเลยครับอยู่ต้นอย่างเงี้ยนะครับ ต้น อยากลาบก็เลยไป นำมาลาบนี่นะ
ตับ อยู่ตับมึง
แต่ย่ำอยากนี่แซ่บรุ่นหรอก ตับหวานครับ เอามาเสียบผักนะ มันเป็นอย่างดอกที่ไม่ได้ไปกินกัน พังเบียงบ่ธรรมดาเลยครับอยู่กับตัวนี้ส่วนไก่เฮียนนี่ อันนี้จุ มันสิลาบ เพียด้วยครับ ของแท้ดิ ของแท้ของแท้ ใส่ฟองเบิดเลยล่ะหอม หิวของวันไหนได้มื้อนี้ หิวของหิวของ โอ้ ธรรมดาเลยครับลุงโรจน์นี่ครับนัวตัวจริงมั้นะ ธรรมดา ลุงโรจน์จะใส่ลาบแล้วเนี่ย นัวตัวจริงครับ
สนใจสั่งซื้อเลยบอกกันนะ
สนใจสั่งซื้อนะครับเด้อ
3 ขวด100 บาท
3 ขวด100 บาทครับ
150 บาทรวมส่ง
รวมส่ง150 บาท
คันเอาแพ็คหนึ่ง12 ขวด
ขนมแพงหนึ่งก็12 ขวด
300รวมส่ง
300รวมส่งครับ จะได้ก็ซอยสนับสนุนนะครับเด้อปลาแดกนัวตัวจริงของรุ่งโรจน์เพชรธงชัยครับ
สั่งมาทางเพจได้บ่
เย่โอ้ยเพจนะมันเด้อเพจนึง
แม่นเพ จของลุงโรจน์นั่นล่ะ
เพจของลุงโรจน์ครับพี่น้องอยากสั่งมาทำเพจกับเพจเด้อ
น้ำปลาร้าลุงโรจน์พิมพ์เข้าไปมาเลย
น้ำปลาร้าลุงโรจน์พิมพ์เข้ามาเลยครับเด้อจะได้กับซอยสนับสนุนครับหาเดี๋ยวเศร้าล่ำตรงนี้กันเด้ <laughs> ครับใส่แล้วบานนี่ก็ใส่ผงชูรส ปลาแดกนัวตัวจริงใส่แล้วใส่ผงชูรส ผงชูรสก็สิใส่แก้วตัว จะหน่อยไปใส่เผ็ดหรอกกับลาบมั่วใส่เผ็ดบ่ได้มันบ่แซ่บ ขวดเด้อ เอาขวดมาแน่
เนี่ยขอบคุณมากกว่านะ
ขวดมา นี่แก้วเพียด้วยครับอุ้ยเอามาจุ้ยข้ามมาน่ะเอาใส่จานมาจานมาเนี่ย ห่วย
นี่ดิ ในบริการไม่พอนะ
จานมาใส่เนี่ยไปน้ำปุ่นน่ะ เทสิเบิดเลยมันเทขวดแล้วมันยังหอม ครับ โอ้ยเอาเตีย โอ้เดี๋ยวก็มาลูกกินน้ำบ่อยากพอไปอิ่มพอนะอิ่มอยู่ดอก นัวตัวกินครับเด้อฝากปลาร้าไว้หน่องเนี่ย ส่งตั้งไล่ก็ได้ครับตั้งเพจก็ได้ พิมพ์เข้ามาครับ เรื่องใส่เหรียญด้วยครับ ใส่เหรียญ เหรียญบนหลาย แต่เสียบไม่ถือว่าใส่กันมาใส่กันมาหรอวะเสียบ ลาบม่วงกับมาใส่เหรียญกับมาซีมือ
ไม่พอปลาแดกนัวบ่
จับหนับประเดกไปเลยมั้ย
ว่ายกขึ้นในพี่น้องมันเบิ่งอยู่นะ
นัวตัวจริงครับ
เข้มข้นแล้ว
โอ้แสบแสบว่ะกับใส่กันหน่อยกัน
น้ำปลาร้าเข้มข้นแล้ว
ซอยเรามาใส่นะ ซอยบีมาใส่นะ ซอยเอามาซอยเอา
เอียงเหินว่ะ
ได้ฮอดพกบีด้วยครับพกบีตัวจริงนี่ ว่าสิซอยมากัน ซอยใส่กันมากัน
อันนี้วะ
นี่อะไรก็ ดำแน่ล่ะของเห็ดกินอย่างเงี้ยนู่น บ่ดำมันบ่ดำดำแน่ซอยนั่นอย่างนี้ล่ะ ซอยหน่อยแต่มันจะหาไปเห็น บีพวกบีแท้นะครับหมูไปซื้อน้ำหมูไห่ครับ ไห่อ่ะ ของแท้ที่พวกบี ใส่ผงรสไปบูใส่ละลืมเข้า
ใส่แล้ว
ใส่แล้วป่านนี้ใส่อย่างนี้หน่อยกัน กับบ่ใส่เลียดกับบ่ใส่แล้วกับมันต้องใส่ ใส่แล้วกินเขา ครับ โอ้ ใส่ถูกเจ็บพอโอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยว่าบ่แซ่บได้ลาบงัว ถ้าลาบงัวบ่แซ่บก็สุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็กินกันล่ะครับกินฮอดเค้กกินหินหีกินทุกคนล่ะลาบ ไม่ยังดอกพี่น้องก็กินทุกคนล่ะคุณน้องก็บอกว่ากินแล้วลาบดิบมันบ่ มันแซ่บคือเก่าครับจะหวานบ่แซ่บก็ลาบงัวนี่ เบิดเท่านั้นล่ะเหมือนกันน่ะ คำเขาเสียมกัน ล้างมันละมือก็ได้ หิวข้าวแล้วอยู่นี่สองว่านี่อันนี้กินข้าวอยู่ บ่เหมือนกันนะ ลาบงัวกับบ่ทนตัว ผักเมกด้วยครับ ทำไมเก็บก็สวนเฮี้ยนอ่ะ จับ ครับจีตอนพอเรายังเนาะ โตสีนะครับโต สีได้พอผมกับ มันพอปืนเนาะพอยังเพียง นี่พอเห็นสีได้ เพราะว่าเราก็หลับมันแง่แล้ววะเราก็เลยเอาจูงเถอะ จับ
อีกเมนูหนึ่ง
นี่เมนูครับ ปลาหลวงมาครับ อะไรสิน ปลาเข็งหน่อยครับปลาดุกหน่อยปลาคอหน่อยโอ้มันน่าแซ่บครับบ่ธรรมดาด้วย นี่จะแนวแซ่บๆครับ นี่ก็อันนี้ก็แซ่บเลยครับพี่น้องแบบนี้ก็แซ่บแบบพอผมกับมัน อย่าลืมนะครับฝากหาพี่น้องส่งข่าวมาหาแฟนเพลงสู่คนหามีโอกาสเวลา ครับมาบุญบ้านผมเด้อบ้านของคู่วันที่11ตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิบ่เลยประเภทบุญหาพอครับ วันที่27 26 27 27ห่อข้าวต้ม27ลำ หมอลำยังงานกับที่มันสอดแจ้งบ่ล่ะ พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลมีโอกาสกลับไปมาเที่ยวครับ27นะครับมือลำ26มือห่อข้าวต้ม ไม่รักแฟนเพลงสู่ทุกคนมาเอาบุญร่วมกันมาด้วยครับเด้อ
เดือนไหนวะ27
เดือนธันวาครับ26 27ธันวาครับทำบุญบวชหาพ่อผมลูกไส้หลาผมก็บวชให้ เอาลูกกับป่าทางบ้านบวชอยู่บ้านห้องคู่นะครับบ้านแห้งบ้านเก่าเพิ่นถามว่าหมอลำลงรถอยู่บ้านได้บ้านแห้งตะล่มสิครับบ้านแห้งคือบ้านห้องคู่ครับ ของสอก น้ำเดือมันบ้านแห้ง บ้านแห้งบ้านห้องคู่ ตะกี้เพิ่นว่าแห้งมาจับหลาย เพิ่นเลยเอิ้นเอาหอมหัวแดงมากินนะหอยยมส่งขุนนอก เพิ่นเลยเอิ้นไปบ้านห้องคู่ครับ ตะกี้แห้งจับหลาย เมื่อเลยเอิ้นมันแห้ง ครับพี่น้องแฟนเพลงนี่หมอลองหมอลำเดี๋ยวมาเอาบุญมานำกันนะครับเด้อ บุญหาพอผม ที่26 ธันวาห่อข้าวต้ม27เป็นมือล่ำมือบวช ใต้เป็นมือบวช นี่หมูครับ ลูกก็จะกินนี่มามันกินข้าวไทยให้อยู่ ใส่ผู้เดียวกัน โอ้จะแน่แซ่บๆครับลาบงัวบ่แซ่บกว่าสุดนั้นมา น้ำปลาแดกนัวอย่าลืมนะครับ ฝากพี่น้องเนี่ย นัวตัวจริงของลุงโรจน์ เพชรธงชัยครับ ฝากพี่น้องไว้แล้วกันหัวหอมหัวแดงนะครับ หัวกระเทียมหัวแดง แซ่บเท่ มันโดน ครับ กินกันหนึ่งก็แซ่บเหมือนกันครับน้องเอ้ย พี่ไปหน่อยเหลี่ยมกล้วยนะครับเราไปเก็บเนาะ บ้านผมหนูบอกพี่น้องก็บอกจักดอก หางกุดผลละห้องเม็ก พี่น้องมาเด้อเห็นมันอยากน้ำเด้อ อยากมากิน เสียมนำไปแดก เรื่องฝากพี่น้องกันด้วยครับ มือบุญจะไม่ใส่บุญนะครับ ตั้ง เจ้าภาพสั่งจองไว้แล้วครับ เมื่อบุญนี่ละ26 27พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลอยากไปฟังเล่ากันไปนะครับเด้อนี่มาล่ำรับรองรับเชิญก็จะมีไฟแน่บ่ท่านเลย ถามอยู่ จะมีงานหรอครับ บอกไว้กับมีสาธิต กับลุงป่าที่บอกคนอยู่ว่าจะมาซอยอยู่ มาล่ำคืนขันกินข้าว หาคนมามากเลยบอกเอิญ ไปจากมากกับมากครับนอกบุญน้ำกัน บุญบวช หาพ่อครับ26 21ท่านว่า อยู่บ้านเหมือนนะครับเด้อบ้านของคู่เด้อบ้านแห้ง บ้านหลังที่11หมู่4ตำบลบึงเกลือหมดละตะกี้ตำบลเก่าคือตำบลเมืองไผ่ครับสมมติเปลี่ยนเป็นตำบลบึงเกลือแล้วตะกี้ บ้าน ของคู่เนี่ย ตำบล บึงเกลือนี่มันเปลี่ยนเป็นแล้วครับเปลี่ยนเป็นบึงเกลือตะกี้เป็นเมืองไผ่โอ้ ก็ พอดี บรรยากาศของเรา มาส่วนเนี่ย อันนี้บ่ต้องกินนะครับเรื่องให้เบิ้ง <laughs> ตบตูด ของหวานครับลูกเฮ็ดไว้ให้ ไว้กินเขาแล้วลาบแล้วเนี่ยกินของหวาน ในเวลาปู ครับมาเด้อมาเด้อนี่ก็เราอีกโอ้ ซอยเป็นฝันเป็นฝันครับ ของแท้นะครับโอ้ยพอตันหาวันต้องเห็นนี่กันนะ โอ้ เขาก็หาเห็นนั่นพวกบีไป พวกบีมันอย่างยำอย่างอะไรครับจะไปย่างกับแซ่บยัง ย่าง ย่างยำไปเล่น อยากลองเมฆครับ กินนี่แหละครับเกิดเลยที่มันเกิดอยู่เรื่อย นึกว่าต้นเราเฮี้ยนนี่นะ อันนี้กินดูแหละแต่ว่าไม่พี่น้องแต่ว่าเขากินสวยมากเขาสวยครับ นี่กินหลามมั่วกัน
ต่อฝากเลยนะ
ฝากพี่น้องกันแล้วกันด้วยครับเรื่อง คนนี้นะ
ใต้ฝาก
สุดท้ายครับเดี๋ยว
น้ำปลาแดกเด้อ
ฝากพี่น้องกันแล้วกันครับ เด้อพี่น้องเด้อลาบมั่ว นี่มาบุญความกัน ครับพี่น้องก็จะได้ ปลาร้าครับสั่งเด้อปลาร้ารุ่งโรจน์เพชรธงชัยครับนัวตัวจริงครับ
สั่งได้ดีเพจต้องน้ำปลาร้าต้องโลด
น้ำปลาร้ารุ่งโรจน์ครับ
พิมพ์เข้าไปเลย
พิมพ์เข้ามา ขาจัดส่งใครยังนี่พร้อมที่ต้องสั่งสั่งไม่ได้เท่าไหร่ เริ่มสนับสนุนนะครับเด้อ น้องร้านค้าตำบักหุ่งร้านลาบร้านนั้นก็ได้สั่งมาเซเว่นหมดนะครับ ยิ้มมาเด้อ มื้อนี้ฝากไว้เอาไว้แล้วกันสวัสดีครับ ตบตัวกันโอ้แซ่บ